สวัสดีครับ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาเผาถ่านนะครับ เป็นการ เผาถ่านจาก เศษไม้นะครับ วัสดุเหลือใช้ เพื่อให้เป็นถ่านนะครับ ก็มีเศษไม้ไผ่นะครับเศษแบบนี้นะครับท่อนใหญ่ๆ และก็เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ นะครับ เราจะเผาแบบ มีควันน้อยนะครับ ก็คือเป็นลักษณะการอบ นะครับ ที่ไม้ที่จะใช้เปลี่ยนให้เป็นถ่านนี้นะฮะ ต้องเป็นไม้แห้งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าวิธีการเผาแบบนี้เนี่ยเราใช้เวลาน้อยใช้เวลาสั้นนะครับ ถ้าเป็นไม้เปียก ไม้สดเนี่ย มันจะไม่สุกเพราะว่า เวลาที่สั้นนี่ไม่สามารถกำจัดน้ำนะครับ หรือความชื้นตรงนั้นได้นะครับ ก็เป็นข้อยกเว้นก็คือว่าวัสดุที่จะมาเปลี่ยนให้เป็นถ่านจะเป็นไม้แห้งหรือวัสดุแห้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็เชื้อเพลิงที่ใช้เราก็ใช้พวกเศษไม้ แล้วก็ จะเป็นการ กำจัดพวก เศษขยะต่างๆได้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาบรรจุ อันนี้ก็คือ ถังสำหรับบรรจุวัสดุที่จะเปลี่ยนให้เป็นถ่านนะครับ การบรรจุเราก็จะบรรจุไม้ชิ้นใหญ่ ลงก่อน เพราะว่าเวลาเผาเราจะคว่ำถังลงนะครับ คือไม้ชิ้นใหญ่ เมื่อกระบวนการเผาในไม้ชิ้นใหญ่จะอยู่ด้านบนนะครับ เพราะด้านบนนี้จะได้รับความร้อนที่สูงและก็นานนะครับ ไม้ชิ้นใหญ่ก็จะสุก เป็นถ่านได้ ครับนี้เราก็จะบรรจุชิ้นใหญ่ก่อนนะครับ ลงที่ก้นถังนะครับ อันนี้เราก็ใส่ไม้ ชิ้นใหญ่ลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ไม้ชิ้นเล็กนะครับ นี่จะเทลงไปเลย เขย่านะครับ จะได้ แห้ง ไม้ชิ้นใหญ่แล้วก็ใส่ไปประมาณ1/3นะครับ ไม่ได้ใส่เยอะ ตอนนี้เราก็บรรจุ วัสดุลงไปเต็มนะครับ ข้างบนนี้เป็นไม้ชิ้นเล็กนะครับ หมายถึงว่าด้านปากถังนะครับ ทีนี้ก็เราก็จะปิดนะครับ เป็นถังฝาล็อก มีรอยบุบ บรรจุเชื้อเพลิงในถังเผานะครับ แล้วก็ ถังที่บรรจุวัสดุที่จะให้เป็นถ่านด้วยนะครับ คือจะใช้วิธีสอดเข้าไปตอนถังนอนอยู่นะครับ เพราะถ้ายกมันหนักนะครับ การ ใส่ถังใบที่บรรจุวัสดุที่จะให้เป็นถ่านนี้ลงในถัง200 ลิตรนะครับ หรือถังอบ เราจะต้องใช้ คว่ำด้านฝาถังลงนะครับ เพราะว่า ด้านบนเวลาคว่ำแล้วตูดจะอยู่ด้านบนนะครับ เราจะไม่ให้ ลมเข้าได้อากาศเข้าได้ด้านบนนะครับ เข้าออกไม่ได้ มันจะ ควันจะออกมาได้เฉพาะด้านล่างใกล้ฝาถังตรงนี้นะใกล้ปากถังที่เจาะรูไว้นะครับ บรรจุลงไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเติมเชื้อเพลิงนะครับ รอบๆนะครับ ก็คือใช้เศษไม้นะครับ บางทีอาจจะดูว่า ไม่คุ้มค่าที่จะทำให้เป็นถ่านนะครับ แต่เราถือว่าเราใช้วัสดุเหลือใช้ ดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆนะครับ ให้เกิดประโยชน์ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ ใส่เชื้อเพลิงไปแล้วนะครับ เราจะสอดไปรอบๆถัง ที่ใช้บรรจุวัสดุที่จะทำถ่านนะครับ อันนี้ก็คือเราเมื่อกี้เราวางคว่ำนะครับ ตูดถังจะอยู่ด้านบนนะครับ คือข้างบนนี้จะไม่มีรูให้อากาศเข้าออกได้เลยนะครับ เพื่อให้เกิดการอบ อับอากาศนะครับ นี่ก็เดี๋ยว เมื่อเราจุดเราก็สามารถจะเผาขยะเศษวัสดุต่างๆ ที่เราไม่ต้องการ เช่นเศษกระดาษเศษถุงพลาสติกนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องทิ้งให้เป็นภาระใครนะครับ เราก็สามารถกำจัดขยะภายในบ้านเราได้นะครับ ใส่วัสดุที่เป็นเชื้อเพลิงได้เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอา ถังชั้นบนไปครอบนะครับ เพราะว่าปกตินี่จะใช้ถังแบบฝาล็อก แต่นี่เราไม่มีก็ดัดแปลงตัดถัง200 ลิตรมาเป็นฝาครอบชั้นบนนะครับ มันจะสวมได้พอดี นี่นะครับขยะนะครับ เราก็สามารถเติมไปได้อีกนะครับ แต่ ตรงที่จุดนี้ต้องใช้กระดาษ จะได้ไม่อันตรายกับมือเรานะครับ นี่ครับใส่ได้หมด โอเค เราจุดจากด้านบนนะครับ ทีนี้เมื่อมี ไม้เขี่ยหน่อยสิ ควันอยู่นิดหน่อยนะครับ ช่วงเริ่มต้นนะครับ ทีนี้เราก็จะครอบอันนี้ลงไป ปล่องควันนะครับ ช่วงแรกก็ จะมีควันบ้างแล้วก็อันนี้เป็นถังใหม่นะครับมันจะมีสีอยู่นะครับก็อาจจะมีควันบ้าง ควันจากสี เห็นไหมครับ หลักการทำงานก็คือเราจุดจากข้างบนนะครับ อากาศจะเข้าจากรูด้านล่างนะครับขึ้นไป ความร้อนที่เกิดขึ้นด้านบนจะดูดอากาศเข้าไปนะครับ จากข้างล่างเสร็จแล้วพอ ควันแล้วก็เปลวไฟที่เกิดการเผาไหม้ตรงนั้นขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็จะมีการเผาไหม้ครั้งที่สองก็คือตรงปล่องที่ครอบไปนะครับ จะมีช่องให้อากาศเข้าไปก็ทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็ควันจะน้อย นะครับแต่นี่ที่ควันขาวนี่เพราะว่า ถังเป็นมีสีอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มารอลุ้นนะครับว่า หลังจากที่กระบวนการเผาสมบูรณ์แล้วหมายถึงว่าเชื้อเพลิงตรงนี้หมดแล้วนะครับ ว่า วัสดุที่เราใส่ ถังอบข้างในถังใบเล็กนะครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นถ่านทั้งหมด หรือเปล่านะครับ วิธีการเผาแบบนี้อาจจะ ถ้าดูว่าเราจะผลิตถ่านนะครับ กับเชื้อเพลิงที่ใช้อาจจะไม่คุ้มแต่เราทำเพื่ออะไรเพื่อกำจัดเศษวัสดุภายในบริเวณบ้านของเรานะครับ สำหรับวันนี้ บ้านไร่วังพยอมก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามบ้านไร่วังพยอมด้วยครับสวัสดีครับ